ครับสูตรนี้มัน หลักหน่วยบนก็ มีศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ใช่ไหม แล้วก็หลักสิบก็มี สอง สาม ห้า สี่ เอ่อ สาม สอง ห้า สี่นี่แหละ ก็จับคู่ก็คงจะได้ขนาดนี้ก็ตัวนี้สองกับสามยังไม่จับนะ ถ้าให้มัน ถ้ามันจะมาจริงก็แต่ หลักหน่วยไม่เคยพลาดเลยยี่สิบงวดผ่านมาไม่เคยพลาด งวดนี้น่าจะมา เจ็ดกับแปดมาตัว แต่ตัวสำรองอ่ะตัวนี้น่าจะด น่าจะนะ ก็ลองพิจารณาดูตามในสูตรนี้ แต่งวดนี้ผมมั่นใจคือเนี่ย หนึ่งเจ็ด อันหนึ่งแปดใช่ไหม ก็ลองเอาไปพิจารณาดูว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้า ก็ลองลองดูเลขวันนี้ไม่ต้องกลับครับเพราะว่า หลักสิบ อ่าหลักสิบหลักหน่วยไม่เคยพลาดเลย แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนจะเข้าตัวไหนแค่นั้นแหละเราก็จับโยงเข้าไป จับโยงเข้าไปนะ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับวันที่หนึ่งธันวานี้ ก็ขอให้ท่านผู้ชมก็ให้พิจารณาดูกันแล้วกัน ครับสวัสดีครับ